การเตรียมความพร้อมของหน่วยต่างๆ แล้วก็เราก็จะทางผมและท่านรองท่านรองรอยครับผอศูนย์นะครับ ก็จะมากำชับการปฏิบัตินะครับ ตั้งแต่เรื่องของการ เกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งในช่วง วันที่คืนนี้กับวันที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งแล้วก็วันที่ สิบสี่ ก็จะมี อาจจะมีความผิดอะไรต่างๆอีกหลายโดยเฉพาะ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ แล้วก็เรื่องการโฆษณาหาเสียงตั้งแต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เย็นเนี่ยก็จำหน่ายสุราต่างๆทำไม่ได้ แล้วก็ทาง วันที่ สิบสี่ ก็จะมีความผิดหลายเรื่องที่เราต้องกำชับเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง คาดว่าจะมีการผู้ใช้สิทธิ์จำนวนมากนะครับ เราก็จะเน้นเรื่องการจัดการจราจรโดยรอบ แล้วก็มีหน่วยเลือกตั้ง เก้าหมื่น กว่าหน่วยนะครับกำลังตำรวจที่ใช้ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่านายเราก็จะหนัก เจ้าที่ประจำหน่วยก็ต้องดูแลหน่วยนะครับที่ถ้ามีเหตุต่างๆซึ่งที่เร็วเรามีข้างนอกก็ต้องเข้าไปช่วยนะครับ ก็จะ
เป็นห่วงในเรื่องของ อ่า สภาพ
เห็นทางต่างก็อาจจะมีการเตรียมการนะครับ แล้วก็ มาในวันหน่วยเลือกตั้งต่างๆนะครับจะ ให้ว่าชาในช่วงของเราจะมาจะมีเรื่องอะไรที่จะกำชับหรือว่ามี ขอความร่วมมือจากตำรวจนะครับก็มาพูดคุยกันหรือว่าเป็นหรือเวลาพิเศษนะครับ